ครับกลับมาติดตามข่าวสารกับรายการอีสานเช้านี้กันต่อครับผู้ชมก่อนสิไปเบิงสื่อของน้องฮิปโปเดี๋ยวช่วงนี้ครับสิพาคุณผู้ชมไปเบิงบรรยากาศของเมื่อวานครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพื่อเป็นการตรวจติดตามร้อยเอ็ดโมเดลพื้นที่นำร่องครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมประกาศครับขยายผลยกระดับการแก้ไขปัญหายาเสพติดพื้นที่ต่างๆเริ่มจากสิบจังหวัดในพื้นที่นำร่องทั่วไทยครับ ที่วัดบ้านขวาวทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามร้อยเอ็ดโมเดลการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่กำหนดเป็นพื้นที่นำร่องทั่วประเทศครับซึ่งได้นำเนินอ่าซึ่งได้มีการดำเนินการโดยใส่ธวัชบุรีโมเดลเป็นต้นแบบในการดำเนินงานภายใต้โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนด้วยกระบวนการที่ใส่ซุ่มซ่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางหรือว่า ซี บี ที เอ็กซ์ โดยนายกรัฐมนตรีได้มีการพบปะผู้กล้าครับที่ได้เข้าสู่กระบวนการรับการบำบัดและก็ได้ผ่านการบำบัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรียังได้มีการมอบแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดอาทิครับจากนี้ต้องมีความเข้มข้นในการอายัดนะครับยึดทรัพย์ผู้กระทำผิดปปส.ครับต้องมีการจัดเหตุข้อมูลกลางติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการและกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมนะครับเพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพสูงสุดให้ประเทศไทยได้ขึ้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศสีขาวและจะยกระดับการแก้ไขปัญหายาเสพติดไปยังพื้นที่ต่างๆตามภูมิภาคนะครับเริ่มจากจังหวัดนำร่องสิบจังหวัด ก็ได้แก่ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงใหม่ภาคกลางครับจังหวัดอุทัยธานีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับกสิมีจังหวัดสกลนครและกนครพนมภาคตะวันออกที่จังหวัดระยองครับภาคใต้กสิเป็นจังหวัดนครราชสีมาตรังและกะนราธิวาสนั่นเองครับ
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางไปที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อที่จะตรวจและก็เยี่ยมกระบวนการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและก็ให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดและก็ญาติที่มินิธัญรักษ์บ้านฮักแพงโรงพยาบาลศรีสมเด็จซึ่งก็เป็นมินิธัญรักษ์แห่งแรกในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีการนำเอาการประยุกต์วิธีการใส่ทางสาธารณสุขและก็วิธีการทางทหารมาบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดซึ่งก็มีผู้ป่วยรุนแรงที่รับการเขารับการโดยความสมัครใจเขารับการบำบัดจำนวนห้าสิบสามคนปัจจุบันจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้เปิดให้บริการจำนวนหกแห่งนำกันและก็จะพิจารณาปรับปรุงสถานที่เพิ่มอีกเป็นเจ็ดแห่งเพื่อรองรับผู้ป่วยที่จะเข้าสู่การบำบัดฟื้นฟูในอนาคตนั่นเองค่ะ
ครับหลังจากนั้นครับก็ได้เดินทางไปตรวจติดตามการฝึกอาชีพและครับและการแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่เคยเขารับการบำบัดยาเสพติดที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักตร์พิมานครับจังหวัด ร้อยเอ็ดซึ่งก็เป็นการดำเนินการของร้อยเอ็ดโมเดลในการสร้างความยั่งยืนให้แก่ผู้ป่วยโดยให้โอกาสผู้ป่วยครับได้รับการฟื้นฟูทางสังคมผ่านการฝึกอาชีพเกิดช่องทางในการสร้างรายได้โดยมีหน่วยงานระดับอำเภอนะครับบูรณาการให้ความรู้ด้านอาชีพซึ่งสอดคล้องกับอาชีพเดิมนะครับของผู้ที่เขารับการบำบัดก็คือการเฮ็ดเกษตรกรรมครับอาทิการเฮ็ดปุ๋ยหมัก เพาะต้นอ่อนท่านตะวันท่านตะวันนะครับและก็มีการเฮ็ดไม้กวาดอีกน้ำครับซึ่งวันนี้เฮาก็สิมีเสียงนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีสิเป็นเสียงอย่างไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
วันนี้เองค่ะ รัฐบาลมาเพื่อดูว่า ร้อยเอ็ดทำไปถึงไหนแล้ว มีอะไรที่เราจะ support เพิ่มเติมได้ รัฐบาลก็พร้อมเต็มที่นะคะ และแน่นอนว่ารัฐบาลก็ขอยืนยันค่ะ ว่าจะทำให้ ประเทศของเรานะคะ มียาเสพติดน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มแข็งเด็ดขาด แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วย ทั้งผู้เสพเอง ทั้งคนทำงานเองนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญให้ทุกคนช่วยกันให้เต็มที่ มีอะไรขาดเหลือยังไง รัฐบาลจะช่วยเหลือ แล้วก็จะทำนโยบายนี้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ